ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาทำการซ่อมบันไดใช้งาน ที่ใช้งานอยู่ทุกวันนะ ก็คือตรงนี้มัน หล่น แล้วไปฟาดกับขอบปูนอ่ะมันทำให้อลูมิเนียมฉีกครับผมก็ มาซ่อมใช้งานคร่าวๆไว้ก่อนครับผมยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่ก็ ซ่อมพอได้ ต่ออายุ ของบันไดไปได้สักหน่อยนึง ครับผมก็อันนี้ก็คือเนี่ยรอยที่มันแตกนะ ก็ทำการ mark สีก่อน mark จุดที่จะเจาะ อันนี้ก็ใช้เหล็กรูนะดามด้านข้างก่อนดามพอมันไม่บี้ไปกว่านี้ดามคร่าวๆ แล้วก็ สัน บันไดก็คือก็จะใช้เหล็กพาดยาวเลยเจาะรู ค่อมพาดไปกับรอยบาดแผลที่ฉีกเนี่ยนะ ก็ใช้ดอกเขาเรียกดอก center drill ตัวนี้ก็คือเจาะนำดอกน้ำนั่นแหละประมาณนั้นดอกเจาะน้ำไปก่อน ครับผมก็เจาะแล้วก็ร้อยรูไปอีกฝั่งนึงนะ ตอนแรกก็ทำเหล็กมาสองข้าง บนล่าง ขนาบกันเลยแต่คราวนี้ ซื้อน็อตมา ยาวไม่พอเลยตอนนี้ก็คือ ก็เลยต้อง ใช้เหล็กแผ่นเดียวไปก่อนเพราะว่า จะรีบไปใช้งาน มีงานรออยู่เลยต้อง เร่งรีบหน่อย แต่ก็พอแก้ขัดได้อันนี้ก็คือ ซื้อน็อตเบอร์6มานะ แต่รู ที่เจาะไปมัน ไอ้ดอกนำไปดอก center drill นำไปก็คือมันจะรูไม่กว้างพอเท่ากับรูน็อต6 มิลนะที่จะร้อยเข้าไปก็ทำการใช้ดอก JD ดอก JD ก็คว้านรูนิดนึงให้มัน พอร้อยน็อตทะลุไปอีกฝั่งนึงได้ส่วนอีกฝั่งนึงก็ผมก็ใช้แบบเป็นแหวน นี่แปะนะลอง แล้วก็ขันน็อตคร่าวๆก่อนอันนี้ก็คือลองทาบๆอาจจะใช้แผ่นเหล็กไอ้เหล็กนะสองเส้นอะขนาดกันแต่มันไม่ได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากกด ไลค์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ